คือถ้าไม่มีงบจริงๆนะ ถ้าไม่มีงบจริงๆ ผมเชียร์เอาเฟืองจากแค่สองแหล่งนี้ก็พอครับ สามแหล่ง สี่แหล่งตรงเนี้ย เฟืองไม่จำเป็นต้องซื้อขยะบอสไปบริจาคกิล ถ้าไม่มีงบนะครับ หรืองบน้อยผมไม่ค่อยแนะนำเลย แม้แต่นิดเดียว เราจะหาเฟืองได้จากอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ที่ได้แบบฮอตๆนะ เอาสองที่ฮอตก่อน คือรายวันนะครับ ไม่ใช่รายวัน วัน วันพุธนะครับ วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ วันพุธสองทุ่มนะครับ จะมีกิจแมวนะครับ กิจอันนี้นะ เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ วันพุธสองทุ่มต้องเล่นเล่นให้ได้นะครับ ขอร้องมาให้ได้นะครับ กิจแมววันพุธสองทุ่ม มาร์กไว้เลย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับ มันจะได้เฟืองนะครับ นี่นะครับ จากอันนี้นะ มันจะได้แต้มอันนี้มา เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่ได้แลกเลย ได้แต้ม เอ่อ ฟอร่าสตาร์คอยนะครับ ผมได้ แปดร้อย กว่าจากครั้งที่แล้วนะครับ เราแลกอะไรได้บ้างนะครับ แลกได้หลายอย่างนะ แลกพวก skin ก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่จะให้แลกจริงๆ มีแค่นี้นะครับ เฟือง ร้อย อัน แลกมาได้แปด
อันนี้ผมพูดผิดนะครับ มันจริงๆมันคืออันละร้อยแต้มนะครับ แลกได้สูงสุดสิบอัน
ดันนะครับ ที่จะได้เฟืองจะมีอีกสองดันนะครับ คือดันวาฮาร่า ไม่ต้องสนใจบอสนะครับ กี่ครั้งก็ได้ ลงตัวไหนก็ได้ให้ครบห้าตัว ก็จะได้อีกสิบเฟืองนะครับ แล้วก็คอริดอร์นะครับ เอาแต้มทั้งหมดมาแลกเฟืองนะครับ แปลว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะได้เฟืองอย่างน้อย สามสิบห้า เฟืองเป็นอย่างต่ำนะครับ จากสามที่นี้นะฮะ แลกอะไรได้อีก กระเป๋าเซนนี แล้วก็ตรงนี้นะครับ Assassination ไอเนี่ยที่จากการที่เรากด quest รายวันได้นะครับ ที่มีอยู่ตรงนี้ เอามาแลกเฟืองเหมือนกันนะครับ มีเท่าไหร่หา เอ็น พี ซี ที่มันแลกเฟืองได้ หัวชมพูนี้นะครับ ก็แลกเฟืองให้หมดเหมือนกัน นี่คือวิธีการแลกเฟืองหลักๆเลยที่ผมทำตอนนี้นะ คือผมหมดตูดผมไม่มีทางบริจาคกิลกับเฟืองแน่นอนนะครับ กิลบริจาคแค่หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งให้หมดก็ได้ ถ้าแบบมัน มันเหนือ มัน มัน มันหมดตูดแล้วจริงๆอ่ะนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ บริจาคของบอสเอาเฟืองก็ได้ เว้นแต่จะมีเนาะนะครับ ถ้าสายเฟฟนะ โอเคนะครับ ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ วันนี้มาแบบแป๊บเดียวนะ ก็ tie-in แป๊บเดียวแล้วกันนะครับ ขออนุญาต tie-in กับเว็บเติมเกมนะครับ เติมอยากเทพไวต้องเทพทรูนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ romc ของเรานะครับ ก็คลิกมาดูได้นะครับ บางแพ็คเนี่ยถูกมากๆนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ RERABEAM ของผมที่เป็นตัวสีเขียวนี้นะ ก็จะได้ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งโค้ดใช้ได้ต่อ หนึ่ง ยู ไอ หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี นะครับ ของ แอล ดี นะ แล้วก็เติมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตาม ถ้าเกิดว่าเห็นมันเป็นประโยชน์ เอ้ย คืออะไรเนี่ย ลิ้นเปี้ยหมดแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ติดตามกันไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย